กรมคุ้มครองสิทธิ และเสรีภาพ เกิดโชคเกษมพงษ์จิต ข้าราชการ ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม มีทั้งราชทัณฑ์ ดี เอส ไอ กรมพินิจ กรมบังคับคดี กรมคุมประพฤติ ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัด ผู้อำนวยการกองส่งเสริม การระงับข้อพิพาท คณะวิทยากรและผู้เข้ารับการฝึกอบรม ที่มากัน สิบหก จังหวัด ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มาเข้ารับ ฝึกอบรม เพราะเป็นงาน ที่จะได้ ดำเนินการ ในกระบวนการยุติธรรม ที่ช่วย ผู้คนนะครับ ที่ช่วยผู้คน การไกล่เกลี่ยเนี้ย มันต้อง มีความพร้อมทั้งสองฝ่าย นะครับ ถ้าไปไกล่เกลี่ยฝั่งหนึ่ง ก็อาจจะ ไม่จบ อาจจะทำให้เราเสียกำลังใจ แต่ในข้อเท็จจริงเรา ต้องเข้าใจนะ เข้าใจบริบทของผู้คน ที่อยากจะจบเรื่องจบราวแล้ว แต่หาเวทีไม่ได้ เราก็จะเป็นคนที่จัดเวทีให้เขา เพื่อให้เขามีความสุขกัน แต่ว่าเราไกล่เกลี่ยไปมากๆ บางทีถ้าใจเราไม่รัก ก็อาจจะทำให้ งานที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็น ไปอีกเรื่องหนึ่ง อย่างไรก็ตามต้องเป็นผู้ที่จะต้องอดทนฟัง ผู้คน เพราะว่า ในฝ่าย ที่อยากจะให้ไกล่เกลี่ยสำเร็จเนี่ยก็จะพูดแต่ในเรื่อง ที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ไม่พยายามพูดในเรื่องที่ตัวเองผิดเงื่อนไข หรือ เอาเปรียบอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะไม่พูด บางทีก็ พูดเอาประโยชน์กับตัวเองไอ้ฝั่งหนึ่งมันก็รำคาญนะ เพราะมันมันต้องลดหย่อนผ่อนโทษให้ เสียเปรียบ ให้ แต่ก็ ไม่ลดลาวาศอก ผมเจอมาหลายเรื่องบางทีบางคนเนี่ย เอ่อ อย่างเช่นไปขายที่ดินกัน เป็นเพื่อนกันไปขายที่ดิน แล้วทะเลาะกันฆ่าในหน้า แล้วก็ไปขึ้นศาล ศาลก็ตัดสินให้แบ่งกัน ก็ไม่ยอม นะไม่ยอมก็มาหาผมอีก ก็พยายาม พูดบอกว่าศาลไม่เป็นธรรม แต่ไม่ได้บอกกันบอกว่าเวลาไปเป็นในหน้าขายที่ดินเนี่ยมันก็มีข้อตกลงว่าจะต้องแบ่งกัน ไม่เล่านะไม่เล่าจะพูดแต่ว่า ศาลไม่เป็นธรรม อะไรเงี้ยศาลไล่ออกมาให้จบจบได้แล้วอะไรละคือคือคนเนี่ย บางคนเนี่ยมีนิสัยที่เห็น เห็นแต่จะได้ มันมีเยอะนะครับคนในสังคมเห็นจะได้แต่มีเยอะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ที่เข้ามา ทำหน้าที่ตรงนี้เป็นผู้ที่เสียสละ นะเป็นผู้ที่เสียสละ แล้วก็ จะต้องเป็นคนที่เข้าใจคน นะเข้าใจคนบริบทบริบทสังคมเนี่ย เป็นคนที่ต้องเข้าใจคนคนแล้วต้องเจอกับปัญหา นะครับเจอปัญหาของคนที่พูดคุยกันแล้วไม่จบถ้าเราไปโมโหไม่ได้นะครับ เราไปโมโหโกรธหรืออะไรต่างๆไม่ได้บางทีเรา มีเวลาไม่พอกับการที่จะฟังพวกเขาคุยอดทนที่จะคุยเพราะว่า เอ่อ เป็นอย่างที่ผมว่าแหละเพราะคนเขาจะต้องการเอาเปรียบกันตรงนี้เราต้อง จัดแจง คือ บางครั้ง อาจจะบอกว่าเราไม่มีข้อกฎหมาย ที่ไปยก หรืออธิบายให้กับคน เหล่านั้นเนี่ยได้เข้าใจในข้อกฎหมายได้ แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียส กับข้อกฎหมายอะไรมากมายนัก ผมก็ไม่รู้กฎหมายเลยเหมือนกันเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรเลยครับนึกถึงผมไว้ว่าผมเนี่ย ไม่ได้เป็นนักกฎหมายแต่ก็ทำงานได้เราเป็นนักบริหาร นะฮะบริหารแต่อะไรมันก็ไม่หลีกหนี common sense นะครับ คือกฎหมายเขาไม่ให้ออก ระเบียบมาหรือกฎเกณฑ์มาให้คนเอาเปรียบกันหรือไม่เอาเปรียบทางราชการแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าอะไรที่มาดูแล้วมันเอาเปรียบกันนี่ นะครับเรา ผมผมมีคณิตศาสตร์ ในใจ ผมคณิตศาสตร์ดูแล้วเอ้ยมันเอาเปรียบกันนี่หว่ามาเอาเปรียบเขา มันจะไม่จบหรอกนะฮะเว้นแต่อีกรายหนึ่งโอ้ย ใกล้จะตายแล้วอยากทำบุญอะไรเงี้ย สลัดไม่ให้เป็นภาระกันอะไรกันมันมีอะไรที่เจอกันเยอะแยะนะครับในในชีวิตผมเนี่ยผมเห็นเจอแล้วเราเราก็อย่าไปเครียดกับเขานะครับอย่าไปอินมากอย่าไปเครียดกับเขามากแต่เรามีจิตใจที่อยาก อยากจะแก้ให้เขานะครับ ผม มั่นใจนะครับว่า ท่านมีวิชาชีพ บอกว่าเป็นวิชาชีพเลยนะเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ติดตัวไปเนี่ย มันจะเสริมนะมันจะเสริม เขี้ยวเล็บให้กับตัวเราเอง ในวันข้างหน้าบางที เขาอยากจะจบด้วยกันเนี่ยทั้งคู่อะแต่มันหาเวทีไม่ได้มันมาเจอเจอเราปุ๊บเนี่ยเราก็พูดดีกับเขา ให้กำลังใจเขา นะครับให้กำลังใจทั้งทั้งที่รู้มันจะต้องยอมออกมาแนวนี้แต่พูด พูดแล้วให้มันโกรธมันก็ไม่จบมันต้องพูดให้ให้เกียรตินะครับให้เกิดความรู้สึกดี กับผู้คนต่างๆ คุณแม่ผมเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสือเลย เป็นคนที่อยู่ในชนบท แต่คุณแม่ผมเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับใครเลย เวลาใครมาพูดมาคุยกับคุณแม่คุณแม่จะค่อยๆพูดค่อยพูดนะ เอ่อแล้วก็ผมก็ได้เรียนรู้จากคุณแม่ ว่า เราอยู่ในบางทีใน หมู่บ้านตำบลเราเนี่ยเป็นพวก ดงของคนเกเรเหมือนกับ นักเลง อี้ปล้นอะไรต่างๆแต่เราสามารถอยู่กับ กลุ่มคนพวกนี้ได้อย่างไรเพราะว่าไอ้คำพูดของเราเนี่ย ไม่ได้เอา ความนอกความในใส่ความอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยต้องต้องระมัดระวังให้ดีบางทีบางคนมีอะไรก็พูดไปหมดเลย บางทีมันเป็นภัยย้อนกลับมาใส่ตัวเรา เรื่องของการไกล่เกลี่ยกันเหมือนกันเนี่ยมัน เป็นศิลปะนะครับการร่ำเรียนได้ใบประกาศไปจาก กรม คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ ก็ถือว่าท่านท่านเดินไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่บางคนจะทำแล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตมันเป็นศิลปะในส่วนตัวของท่านท่านอาจจะมีทั้งหมดแล้วแต่ว่าการอบรมเพื่อให้ได้ใบญาติเนี่ยมันเป็นเหมือนใบเบิกทางให้ท่านจะเข้าสู่ ในกิจกรรมอันหนึ่งและมันเป็นการเสริมกิจกรรม เดิมของท่าน อย่างเช่นบางคนเป็น สมาชิกขององค์กรปกครองท้องถิ่นท้องที่ เป็นสมาชิก ก็ท่านมีเรื่องของการไกล่เกลี่ยไปช่วยกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ มัน เข้าใจแล้วมันจบได้เนี่ยมันก็กลายเป็นคะแนนนิยมให้กับเรา ได้ได้เลย หรือว่าคนจะสมัครผู้แทนราษฎรเนี่ยท่านทำ ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยไปสักสามปีสี่ปีเนี่ยมันจะกว้างขวางชื่อเสียงโด่งดัง และบางอย่างนะครับบางที เวลาเขาไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้วเขาจะเอานู่นเอานี่มาให้เรานะครับ ก็ เราจะรับเราไม่รับเราก็ต้องพิจารณาดูว่าสิ่งที่เขาเอามาให้นั้นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับเราในวันข้างหน้านะครับ เขาเอามะม่วงมะปรางมาให้กิน มันก็ดีนะครับก็เป็นการส่งเสริมที่เขา ปลูกเขาอะไรต่างๆคือผมก็จะไปปฏิบัติงั้นตลอดใครเอาอะไรมาให้ผมเป็นสิ่งของมีค่าอะไรผมไม่เอาแต่ว่าเอาของกินมาให้อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผม ผมก็รับไว้หรือบางทีผมมีหัวคะแนนอยู่เนี่ย ผมไปเยี่ยมเขาเนี่ยผมก็ไปซื้อ เมื่อก่อนง้อมันถูกนะกิโลละห้าบาทบ้านนึงผมก็ซื้อไปให้ห้ากิโล ไปฝากฝากตาม ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นของที่ระลึกต่างๆเหล่านี้ มันเป็นของที่ไม่มีค่าอะไรมากมายหรอกแต่มันเป็นความรู้สึก เป็นความ คิดถึงกันนะนะความรู้สึกคิดถึงกัน ก็ถ้าหากว่าท่านจะเดินทางในสายการเมืองท่านเนี่ยท่านก็ลองดูวิชา นี้ไปไปใช้ บ้างก็ได้นะครับ ก็ทราบว่ามาจากสิบหกจังหวัดห้าสิบท่าน ผมเรียนว่า ถึงถึงวันนี้เนี่ย ผู้ไก่เกลี่ยขึ้นทะเบียนทั่วประเทศเนี่ยเกือบ สี่พัน คนละนะครับเกือบ สี่พัน คน แล้ว ศูนย์ไก่เกลี่ย ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แห่งนะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แห่ง หนึ่งปี ที่ผมและข้าราชการนะครับของ กรมคุ้มครองสิทธิและก็กรมบังคับคดีเดินไปบอกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นะครับไปจัดกิจกรรมทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย เราได้แสนครอบครัว ได้ช่วยไกล่เกลี่ยเขาแสนครอบครัว ในหนึ่งแสนครอบครัวเนี่ย เงินที่มันหยุดนิ่งอยู่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ย เพราะว่า มันเป็นหนี้หนี้แบบผิดชำระ หยุด สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท มันกลับมาหมุนเวียนเศรษฐกิจมันหมุนเวียนขึ้น แล้ว ในส่วนของค่าใช้จ่าย ภาคประชาชน เช่นค่ารถค่าลาค่าเดินทางค่าทนายความอะไรต่างๆเนี่ยเขาคำนวณดูแล้วประมาณ เกือบ หกพัน ล้านนะครับที่เราประหยัด ไอ้ตรงนี้ไปได้นะครับท่านเห็นไหมครับว่า สมมุติว่าคนเดือดร้อนมากๆเนี่ย ใน ในตำบลเราเราอยู่ตำบลผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆหรือในหมู่บ้านเนี่ยมีคนเดือดร้อนคนหนึ่งเนี่ย โอ้มันจะระส่ำระสายกันไปทั้งหมู่บ้านหรือตำบล เพราะอะไรเพราะว่า คนมีปัญหาคนมีหนี้ไกลเกลี่ย หนี้สินเนี่ยมีหนี้มันก็ดังไปหมดแล้วที่ถ้า แสนคน ที่เราไกลเกลี่ยไปแสนครอบครัวแสนแสน ปัญหาแสนแสนเรื่อง แต่แสนครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีคนสามคนจะมีคนรู้เรื่องสามแสนคน เห็นไหมครับมันเกิดกระแส เกิดกระแสแล้วก็ ถ้าแสนคนเนี่ย จังหวัดหนึ่งจะมีสักกี่คนเอาโดยเฉลี่ยสามแสนคนจังหวัดหนึ่งสามแสนหรือสามหมื่นหรือสามพันประมาณสี่พัน สี่พันคนในจังหวัดหนึ่งมันก็เกิด กระแสหรือ เกิดการแก้ปัญหาให้คนในจังหวัดหนึ่งสามสี่พันคน ที่ร้อนๆแล้วเนี่ย เย็นลงสามสี่สี่พันคนไอ้ยอดตอนส่วนยอดที่มันร้อนมากๆเนี่ยลดไปแล้ว สามสี่พันคนมันก็เงียบเห็นไหมครับไม่มีคนที่จะมาปลุกประเด็นโวยวายมาเดินขบวนจัดม็อบกันมาเวลาเขาไปชวนเดินขบวน ไอ้คนที่เดือดร้อนเป็นหนี้มากๆเอ้ากูไปเดินขบวนไปตายระดับหน้าดีกว่าว่าเนี่ยแต่เราได้ลดลด pressure นะลดความร้อนแรงของผู้คนในสังคมที่มัน จะวุ่นวายมากมายเนี่ยได้ได้จังหวัดหนึ่งสามสี่พันคนนะครับในการดำเนินการของ คุ้มครองสิทธิ์กรมบังคับคดี นะฮะ กรมคุ้มครองสิทธิ ภาคประชาชนที่เราอบรมกันเนี่ยท่านไกล่เกลี่ยในวงเงิน น้อยกว่า ห้าแสน ถ้าเป็นข้าราชการนะของกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยจาก ห้าแสน ไปถึง ห้าล้านเราสามารถไกล่เกลี่ยได้ แล้วก็ในส่วนของกรมบังคับคดีก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นกี่ล้านก็ได้ ก็ทั้ง จำนวนน้อยจำนวนมากกรมบังคับคดีเนี่ยเขามีศูนย์อยู่ที่ เป็นศูนย์ราชการประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ ก็ได้ดำเนินการมา โดยตลอดนะครับ ก็ทราบว่ามีการบรรยายให้ฟังเรื่องกองทุนยุติธรรมพรบ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ตรงนี้เนี่ย ท่านก็เอาไปใช้ได้นะครับอย่างพรบค่า ทดแทนพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย อย่างเช่นในคดีอาญาเนี่ย มันมีคนตาย กินยาเสพ เสพติดแล้วไปฆ่า คนตายคนตายเนี่ย มันจะได้เงินจาก จากกองทุน ตามนี้นะครับท่านก็เอาไปใช้ถ้า สงสัยก็โทรหายุติธรรมจังหวัดว่าจะได้อย่างไรได้รายเท่าไหร่เราพยายามแก้ให้ให้ ให้ได้ใช้เยอะนะครับอย่างหนองบัวลำพูที่ไปฆ่ากันตายอย่างนั้นน่ะ อดีตตำรวจไปฆ่าเด็กฆ่าครูตาย ครูคนที่ได้ช่วย ช่วยคนอื่นด้วยแล้วก็ต้องตัวเองต้องตายเสียชีวิต ธรรมดาคนตายคนนึงก็ได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เราก็ปรับให้ นะครับให้ปรับให้เป็นสองแสน นะปรับให้เป็นสองแสนกำลังปรับเราจะทำระเบียบใหม่ให้หมดคนที่ช่วยคนอื่นด้วยแล้วตัวเองตายเนี่ย นะกำลังทำเรื่องขอ ในหน่วยงานหน่วยเหนือขึ้นไปเพื่อแก้ระเบียบต่างๆให้ได้ห้าแสนกว่าบาท ในรายหนึ่งเนี่ยในกองทุนของเราท่านก็จำไว้เวลาไปพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ย ท่านก็เอาอันนี้ไปคุยได้กองทุนยุติธรรมเนี่ยเรื่องค่าทนาย อย่างพวก น้องๆนักศึกษาที่อดข้าว นะคุณแบมคุณตะวัน อย่างเงี้ย ถ้า มีกรณีคดีความเนี่ยเราเอาทุนของกองทุนยุติธรรมเนี่ยไปประกันตัวได้ค่าทนายความได้ นะครับเนี่ยก็ประสานงานผ่านทางยุติธรรมจังหวัด ในคดีอื่นๆอย่างเรื่อง ยาเสพติด ยาเสพติดเป็นกฎหมายใหม่ได้ยินชูวิทย์รู้จักชูวิทย์ไหม เออ พาไปอายัดทรัพย์ เครือข่ายจีนสีเทาเนี่ย มูลค่าแปด แปด แปดพันล้าน อายัดนี่บางทีเราไม่ได้ยึดเขาหมดอะนะ แต่ก็ทรัพย์สินนั้นที่เขาได้มาจากด้านอื่น ไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดก็ต้องปล่อยเขาไปแต่ว่าถ้าเป็นยาเสพติดเนี่ย แปดพันล้านเนี่ยชูวิทย์จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอะ ศาลสั่งยึดนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ที่สี่ร้อยล้าน นั่นก็ฝากไปด้วย บอกชาวบ้านถ้าเรารู้ว่าคนค้ายาย้อนหลังไปสิบปีเนี่ย มีทรัพย์สินซ่อนไว้ที่ไหนเป็นที่ดินบ้าน แจ้งแจ้งหนึ่งสามแปดหกจดไว้ฮะเบอร์หนึ่งสามแปดหก ของปปสเนี่ย ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนแจ้งได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนทำคดีสืบสวนไปถึงกระบวนการถึงยึด ได้มาแล้วได้รวมแล้วอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสินบนรางวัลนะครับจับมาก เพราะฉะนั้น อะไรที่ เกิดขึ้น นะครับ ถ้า เรา สนใจก็เป็นข้อมูลที่จะไปพูดทำให้ ศักยภาพในตัวของท่านเองที่จะเป็น ผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยได้รับรู้แล้วได้บอกให้เป็นประโยชน์นะความเชื่อมั่นความศรัทธา ในข้อมูลและในตัวท่านเองก็จะเกิดขึ้นมากมาย ผมขอชื่นชมยินดีกับ หลายท่านท่านทั้งหลายที่เดินทางมาไกล เพราะท่านมีจิตใจที่เป็นธรรมอยากจะช่วยกันแก้ปัญหาของสังคม วันนี้ หลายหน่วยงานแก้ปัญหาแต่ปลายเหตุ นะปลายเหตุ ต้นเหตุไม่ค่อยแก้กันหรอกเพราะว่า ยังติดอยู่ตรงที่ว่าเข้าใจเข้าถึง นะครับแล้วพัฒนา ศาสตร์พระราชานะครับ ศาสตร์ของรัชกาลที่เก้าให้ให้ไว้เนี่ยถ้า สิ่งที่เราทำนี่มันเป็นเรื่องปลายเหตุ แล้ววันหลังเราก็อาจจะแก้ไปถึงต้นเหตุ ต้นเหตุช่วยคิดถึงต้นเหตุว่า ความลำบากยากจนของผู้คนตรงนี้เนี่ย เราแก้เขาได้แล้วเราไกล่เกลี่ยให้เขาจบแล้วแต่เขาจะกลับไปทำมาหากินอะไรยังไงเนี่ยมันต้นเหตุมันไม่ใช่หน้าที่เราหรอกแต่ว่าเราคิดคิดไว้เถอะ คิดได้แล้ว เป็นผู้แทนราษฎรได้ทุกคนเลยที่นั่งอยู่เนี่ย ให้การอบรมหลักสูตรไกล่เกลี่ยข้อพิพาทรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด นี้ได้นำความรู้ และที่ได้รับ มอบรับจากการฝึกอบรมตรงนี้นำไปใช้เกิดประโยชน์ ที่ เป็นประโยชน์ที่สุดกับตัวท่านเองและครอบครัวและเป็นประโยชน์กับประชาชน ทั้งหลายนะครับโดยที่ท่านได้ตั้งมั่นตั้งใจไว้ ก็ขอขอบคุณครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในนาม